กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ มีครอบครัวหนึ่งที่เคยอบอุ่นและสมบูรณ์แบบ ทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้จักเขา นายอิน ชายผู้แข็งแกร่งและเปี่ยมไปด้วยความหวัง เขาเป็นสามีที่รักใคร่และดูแลแม่อุ่นภรรยาผู้แสนอ่อนโยน ทั้งสองมีลูกชายอยู่สองคน คนโตชื่อขจร เด็กหนุ่มที่ฉลาดและอ่อนน้อม เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ในคืนที่พายุใหญ่ถล่มหมู่บ้าน แม่อุ่นต้องเจ็บท้องคลอดลูกคนที่สองอย่างกระทันหัน นายอินพยายามหาหมอตำแย แต่พายุที่รุนแรงทำให้การเดินทางยากลำบาก สุดท้ายแม่อุ่นก็สิ้นใจในคืนนั้น หลังจากให้กำเนิดทารกชายคนหนึ่ง เจ้าคือสาเหตุที่พรากแม่ไปจากข้า คำพูดของนายอินพูดออกมาด้วยความเจ็บปวด ในคืนแรกที่เขามองเห็นทารกน้อย เขาตั้งชื่อให้กับเด็กชายว่า คชา แต่ไม่เคยเรียกชื่อลูกคนนี้ด้วยความรักเลยสักครั้ง หลายปีผ่านไป บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นสถานที่แห่งความเงียบเหงา ขจรเติบโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่มที่พ่อภูมิใจ เขาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากนายอิน ทั้งการล่าสัตว์ การทำเกษตร การเป็นที่พึ่งพาของครอบครัว ในขณะที่คชา ซึ่งอ่อนกว่าวัย ถูกมองว่าเป็นเพียงตัวตนที่ไร้ค่า ไม่มีใครสอน ไม่มีใครสนใจ และบ่อยครั้งที่เขาต้องทำงานหนักแทนพี่ชาย โดยไม่ได้รับคำชมแม้แต่น้อย คชา ไปเก็บฟืนมาให้ข้าสิ เจ้าต้องทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง นายอินมักจะสั่งเสียงแข็ง ในขณะที่ขจรนั่งกินขนมและฟังนิทานจากพ่ออย่างสบายใจ ในทุกคืน คชามักจะแอบออกไปนั่งที่ริมลำธารใกล้บ้าน เขามักถามกับตัวเองในใจว่า ทำไมพ่อถึงไม่เคยรักข้าเลย หรือข้าคือเงาของแม่ที่เขาอยากลืม มีเพียงเสียงลมพัดผ่านและเงาในน้ำที่คอยเป็นเพื่อนปลอบใจเขา เขาไม่เคยกล้าถามคำถามนี้กับใคร แม้แต่ขจรพี่ชายของเขา เพราะทุกครั้งที่ขจรได้รับความรักจากพ่อ คชากลับได้เพียงเศษเสี้ยวของความสนใจที่ไม่เคยถึงหัวใจ หลายปีผ่านไป ในทุกฤดูเก็บเกี่ยว หมู่บ้านจะจัดงานประลองทักษะเพื่อค้นหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด งานนี้ไม่ใช่แค่การแสดงพลัง แต่เป็นการแสดงให้ทุกคนเห็นถึงความสามารถและศักยภาพของคนในหมู่บ้าน เด็กหนุ่มทุกคนล้วนใฝ่ฝันที่จะคว้าชัยชนะ เพราะผู้ชนะจะได้รับการยอมรับและกลายเป็นความภูมิใจของครอบครัว นายอินผู้เป็นพ่อจึงไม่ลังเลที่จะส่งขจรลูกชายคนโตเข้าร่วมการแข่งขัน เขาเชื่อมั่นในความสามารถของขจร และมั่นใจว่าลูกชายของเขาจะนำเกียรติยศมาสู่ครอบครัวได้ ขจร เจ้าเป็นความหวังของข้า อย่าทำให้ข้าผิดหวัง นายอินพูดกับลูกชายในเช้าวันก่อนการแข่งขัน คชาที่นั่งอยู่มุมของบ้านกลับรวบรวมความกล้าและพูดออกมาว่า พ่อครับ ผมขอไปแข่งด้วยได้ไหม ทั้งนายอินและขจรหันมามองเขาพร้อมกัน ก่อนที่นายอินจะหัวเราะเบาๆ เจ้าเนี่ยนะ ข้าไม่อยากให้คนอื่นในหมู่บ้านหัวเราะเยาะครอบครัวเราหรอก ไปทำงานในไร่เถอะ คำพูดนั้นเหมือนมีดที่แทงใจคชา เขาไม่ได้โต้แย้ง เพียงแค่พยักหน้า และเดินออกไปเงียบๆ เมื่อวันงานมาถึง หมู่บ้านเต็มไปด้วยเสียงเชียร์และความคึกคัก ชาวบ้านต่างจับจ้องไปยังสนามแข่งกลางลานใหญ่ มีการทดสอบความแข็งแกร่ง การยิงธนู ชาวบ้านต่างให้กำลังใจขจร ที่ดูเหมือนจะเป็นตัวเต็งของปีนี้ คชาแอบยืนอยู่ในเงามุมหนึ่ง เขารู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์แข่งขัน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะมองพี่ชายด้วยความชื่นชม ปนความน้อยใจ เขาอยากเป็นเหมือนขจร อยากได้รับการยอมรับเหมือนที่พี่ชายได้รับจากพ่อ และผู้คนรอบตัว ในรอบสุดท้าย ขจรต้องแข่งกับเด็กหนุ่มอีกคน ที่ดูเหมือนจะมีฝีมือเท่าเทียมกัน การแข่งขันเต็มไปด้วยความตื่นเต้น นายอินยืนอยู่ข้างสนาม ตะโกนให้กำลังใจลูกชายเสียงดัง ขจรเอาชนะให้ได้ เจ้าเป็นความภูมิใจของข้า คชาที่แอบยืนดูรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เขาไม่เคยได้ยินคำพูดแบบนี้จากพ่อเลยสักครั้ง เขาแอบกำหมัดแน่น หันหลังเดินออกจากลานไปโดยไม่พูดอะไร ระหว่างทางกลับบ้าน เขาเผลอเดินเข้าไปในป่าลึกโดยไม่รู้ตัว เขานั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆ ทำไมพ่อถึงไม่เคยเห็นข้าเลย ข้าต้องทำอะไรถึงจะมีค่าในสายตาเขา คชาตัดพ้อกับตัวเองเบาๆ หลายวันผ่านไป หลังจากงานแข่งขันในหมู่บ้าน คชากลับมาสู่ชีวิตประจำวันของเขา การทำงานในไร่และการดูแลสิ่งเล็กน้อยในบ้าน กลายเป็นหน้าที่ที่เขาถูกมอบหมายไปโดยปริยาย แม้ว่าในใจเขาจะรู้สึกเหมือนถูกมองข้ามอยู่ตลอดเวลา แต่คชาก็พยายามไม่แสดงความเจ็บปวดนั้นออกมา คืนหนึ่ง หลังอาหารเย็น ขจรเดินเข้ามาในห้องนอนของคชา พร้อมกับถือของบางอย่างในมือ น้องชาย นี่เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลที่พี่ได้รับจากการแข่งขัน ขจรยื่นถุงเล็กๆ ที่บรรจุของกินเล่น และข้าวของเล็กน้อยให้ คชามองพี่ชายที่เต็มไปด้วยความรู้สึกปนเป ทั้งดีใจที่พี่ชายยังนึกถึงเขา และน้อยใจที่พี่ชายเป็นคนเดียวในบ้านที่ดูเหมือนจะสนใจเขาบ้าง ขอบคุณนะพี่ แต่ถ้าผมได้ไปแข่งด้วย ผมอาจจะมีโอกาสเหมือนพี่บ้าง อย่าพูดแบบนั้นเลยน้อง พ่อเขาหวังในตัวพี่มากกว่าเจ้า เพราะพี่เป็นคนที่เขาไว้ใจได้ ขจรพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะปลอบ แต่กลับทำให้คชารู้สึกเหมือนถูกตอกย้ำอยู่ตลอดเวลา คชาเขารู้ดีว่า ขจรไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่คำพูดเหล่านั้นกลับผลักเขาให้รู้สึกยิ่งห่างไกลจากครอบครัวมากขึ้น รุ่งเช้า ขจามัดห่อผ้าใส่ของใช้จำเป็นไม่กี่อย่าง เขาเดินไปที่ลานบ้าน และมองบ้านหลังเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ทั้งดีและร้าย ก่อนจะหันหลัง และเดินออกไปโดยไม่บอกใคร เขาเดินผ่านป่า เขามองไปข้างหน้า ข้าจะกลับมาในวันที่ข้าเป็นคนที่พ่อภูมิใจ ข้าไม่ยอมแพ้ คชาหาที่พักใกล้ลำธารในป่าลึก เขาได้ยินเสียงขอร้องความช่วยเหลือจากระยะไกล เขารีบวิ่งไปตามเสียง และพบกับชายชราในเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ที่ถูกรถม้าคว่ำทับไว้ ชายคนนั้นดูอ่อนแรง และหมดหนทางที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยข้าด้วยเถิดหนุ่มน้อย ข้าจะตอบแทนเจ้า ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม้จะลังเลเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นอันตรายหรือไม่ แต่คชาก็ตัดสินใจช่วยเขา เขาใช้แรงทั้งหมดที่มีดันรถม้าจนชายชราสามารถหลุดพ้นออกมาได้ ขอบใจเจ้ามาก เจ้าเป็นคนที่มีใจกล้าหาญและจิตใจงดงาม ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของเจ้า ชายชราพูดก่อนจะหยิบถุงผ้าเล็กๆออกมา และยื่นให้กับคชา นี่คือเมล็ดพันธุ์พิเศษ พวกมันจะช่วยเจ้าในวันที่เจ้าต้องการมากที่สุด เก็บไว้ให้ดี คชารับมาและกล่าวคำขอบคุณก่อนจะเดินทางต่อ ไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้น เขาก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะประสบกับปัญหา ชาวบ้านดูซูบผอมและวิตกกังวล บางคนก็พูดถึงอสูรร้ายที่อาศัยอยู่บนภูเขาใกล้ๆ ซึ่งคอยทำลายพืชและลักพาตัวคนที่ออกไปหาอาหาร คชาได้ยินเรื่องนี้ขณะที่พักอยู่ที่โรงเตี๊ยมเล็กๆ เขารู้สึกเห็นใจชาวบ้านและตัดสินใจที่จะช่วยโดยไม่ต้องมีใครขอร้อง เจ้าเป็นเพียงหนุ่มน้อยธรรมดา อสูรร้ายนั้นโหดเหี้ยมเกินกว่าที่เจ้าจะต่อกรได้ ชายเจ้าของโรงเตี๊ยมเตือนเขา บางทีข้าอาจจะธรรมดาในสายตาของคนอื่น แต่ข้าไม่อยากยืนดูโดยไม่ทำอะไรเลย เช้าวันรุ่งขึ้น เขาออกเดินทางไปยังภูเขาที่เต็มไปด้วยอันตราย เขาใช้ความอดทน จนกระทั่งได้พบกับถ้ำร้ายของอสูรร้าย ภายในถ้ำมีเงามืดและกลิ่นอับชื้น เสียงคำรามของอสูรดังขึ้น ทำให้คชารู้ว่าเขามาถึงสถานที่ที่ถูกต้อง แม้จะกลัว แต่เขาก็ไม่คิดจะหนี คชาใช้ความกล้าหาญต่อสู้กับอสูรจนสุดความสามารถ แต่แล้วดูเหมือนว่าเขาจะพ่ายแพ้ เขาก็นึกถึงเมล็ดพันธุ์ที่ชายชรามอบให้ เขาหยิบมันขึ้นมาและโยนลงบนพื้นอย่างสิ้นหวัง เมล็ดพันธุ์แตกออกและเติบโตอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเถาวัลย์ที่ทรงพลังและมัดอสูรร้ายไว้ คชามองดูด้วยความตกใจ และรีบใช้โอกาสนี้จัดการกับอสูรร้ายจนสำเร็จ เมื่อคชากลับมาที่หมู่บ้านพร้อมข่าวดี ชาวบ้านต่างยินดีและขอบคุณเขาอย่างซาบซึ้งใจ พร้อมกับมอบเสบียงและของมีค่าให้เป็นรางวัล แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคชา ก็คือความรู้สึกที่เขาได้รับการยอมรับเป็นครั้งแรกในชีวิต เขายืนมองภูเขาในระยะไกล และคิดถึงบ้านของเขา คำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองยังคงชัดเจน ข้ากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง และข้าจะไม่หยุดจนกว่าพ่อจะเห็นคุณค่าของข้า และถึงเวลาแล้วที่เขาจะพิสูจน์ให้พ่อของเขาเห็นว่าเขาเองมีคุณค่า เขารีบตัดสินใจเดินทางกลับบ้าน บ้านที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความตื่นเต้น ความกลัวและความหวัง คชาไม่รู้ว่าพ่อและพี่ชายจะยอมรับเขาหรือไม่ แต่เขารู้ว่าเขาได้ทำดีที่สุดแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้าน คชาพบว่าบ้านดูเก่าลงไปมาก พี่ชายของเขา ขจรกำลังทำงานอยู่ในไร่ เมื่อเห็นคชา เขารีบหยุดมือและมองเขาด้วยความประหลาดใจ คชา นั่นเจ้าจริงๆหรือ ขจรพูดพร้อมกับเดินเข้ามาหา ใช่พี่ ข้ากลับมาแล้ว ขจรกอดเขาแน่นอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ข้าคิดถึงเจ้า เจ้าหายไปนานจนข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่กลับมาอีกแล้ว เมื่อคชาเดินเข้าไปในบ้าน เขาพบกับนายอินนั่งอยู่มุมหนึ่งของห้อง ดูแก่และอ่อนล้ากว่าที่เขาจำได้ คชาเดินเข้าไปหาพ่อและคุกเข่าลงตรงหน้า พ่อ ข้ากลับมาแล้ว ข้าขอโทษที่ข้าจากไปโดยไม่ได้บอกกล่าว เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึก นายอินมองลูกชายคนเล็กของเขาอย่างพินิจพิจารณา สายตาที่เคยเย็นชา ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ข้าได้ยินเรื่องของเจ้าจากชาวบ้านที่เดินผ่านทางมาที่นี่ เจ้าโตขึ้นมาก คชา และข้าผิดเองที่ข้าไม่เคยเห็นคุณค่าของเจ้า น้ำตาไหลลงมาจากดวงตาของคชา เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำพูดเช่นนี้จากพ่อของเขา พ่อ ข้าไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว ข้าแค่ต้องการให้ท่านยอมรับในตัวของข้า นายอินดึงคชาเข้ามากอด น้ำตาของทั้งสองผสมผสานกับความอบอุ่นที่พวกเขาไม่เคยมีร่วมกันมาก่อน หลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เริ่มเปลี่ยนไป พ่อของเขาเปิดใจ และมอบความรักให้กับลูกชายทั้งสองอย่างเท่าเทียมกัน ส่วนคชา เขาได้เรียนรู้ว่าการให้อภัย และการพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเอง